เสาอโศกที่ลุมพินีครับ เสาอโศกที่ลุมพินีนี้ที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้มาปักเสาไว้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า เป็นสถานที่เกิดถิ่นกายของเจ้าชายสิทธัตถะหรือพุทธเจ้าน้อย ที่ลุมพินีวันแห่งนี้ ที่ลุมพินีนี้จะตัว หัวเสาจะเป็นรูปม้าเป็นสัญลักษณ์ของการออกบวช แล้วก็มีการจารึกอักษรพรหมีไว้ว่าพระเจ้าราชา พระเจ้าเทวานัมปิยติสสะได้เดินทางมา ในสถานที่ตรงนี้ดังนั้นก็เป็นเครื่องยืนยันว่า พระเจ้าโศกมหาราชได้ธรรมยาตราเดินทางมาแล้วก็ได้ มีพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระได้มาแล้วก็มีพระอรหันต์ มากมายแล้วก็ได้ บอกว่าตัวนี้ เป็นสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าโศกมหาราชก็ได้นำ หินมาเสามาปักไว้ เป็นเครื่องยืนยันฉะนั้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์แล้วก็มีจารึกอักษรพรหมีให้เราได้ไปศึกษาค้นคว้า ในสถานที่แล้วก็รู้ว่าพระพุทธเจ้ามีจริง แล้วก็ พระธรรมมีจริงพระสงฆ์มีจริงปฏิบัติได้รู้แจ้งเห็นจริงรู้ยิ่งเห็นตามได้ ฉะนั้นก็เราก็จะได้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามหลักธรรมะแล้วก็วินัย สิ่งใดที่ควรทำสิ่งใดที่ไม่ควรทำ พระองค์ก็บอกไว้ให้เราได้เข้าใจ แล้วก็ปฏิบัติตาม ที่พระองค์นั้นได้สั่งคำสั่งและก็คำสอน สั่งใดคำสั่งก็ไม่ทำแล้วก็ปฏิบัติแต่คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จะได้เป็นผู้ประเสริฐ ในชีวิต